โอ้ เปิดจับเลี้ยวหลุดตัว
แนวบ่มุดยางไปตะกุดปลาดุกเป็นปลา
โอ้ได้หลายของเพิ่นอยู่
ปีเลย
<laughs>
ตายเมื่อแล้วนะ
นี่แต่ปะต้องกายพ่อใหญ่ป่องนะ <laughs>
ไม่ได้เอาโอ่งมาใส่เลย
ต้องฝ่าเอาใส่น้ำใหญ่จังสิบ่ใต้
ว่ามันดูดต้มมันไหวตัวฟ้ามัน
เห็นพง
มาสูบฉุกเฉินโหด
โอ้ปลาขะแยงแม่นบ่
ติดเลยติด
จะปล่อยกินเด้อ
เขาเก็บใจอหย่างบ่
ใส่นี่ใส่
อ๋อคันอันนี้เมื่อแล้วต้อมเอามองเลี้ยวก่อน
ต้มกระเทศ
เร็วกว่า
เอ้ย มันติดบ่ออกเลยได้ครับมันแข็ง
โอ้เพราะมันตักง่ายๆนี่ เพิ่งเห็นบอลมันติด
บัดข้าวตุ้มคือเทง่ายแท้พ่อเฒ่า โอ้ว่าสิคักบ่แม่นเนาะมันปลาคอใหญ่นี่แหละมันไหลกินปลาขาวเนาะ
เอา ร่มแยงนะ
ปลาซิว
รูปนี้ยังดูไตรทมใจก็จะ เลย ปุรีดูครับเอาไตรแต่มัน
นี่ ตัวนี้โมดะสวิง
ติดเงียงมันติดเงียง
มันจะ มึงเลยสินี่
เชือกมุงน้อยแต่
บ่เป็นตาเลี้ยงเลยเนาะปลาแม่งนี่เนาะ
มุดก็มันชื่อโอ้ยชื่ออะไรจากเนี่ย
โอ้ยมันก็น้องปลาดุกน้อยๆเองเมามัน
บ่อยากให้มีเลยปลากระแยง
เฮ็ดจะได้
นี่ตัวดูลูกเจ็บวิ่งดิ นี่ละเอานนตัก
เดี๋ยวตัวมาเลยอย่าเลย
ไอ้ปุรีออก
เดี๋ยวโอ้
มันดูหลายๆตัวอยู่
ปลาดุกมันงามอยู่
อ๋อเขาลงแล้วก็ยังมีอยู่นะ
มันมีแต่เหี้ยห่าง
พวกปลาขาวปลาขะแยงปลาเสี้ยนปลารวมมิตรครับ
รุ่นนี้แล้วเสียบ
ปลารวมมิตรนี่
ท้ายเบิ่งปลาไอ้ปลาเค็งนี่
ปลาเข็งปลาหมอ
ปลาเค็งที่พี่
ปลาเข็งงามฮะ เป็นธรรมชาติ
ด้วยเลียว
นั่นเลือดนั่นมือเลือดเลยเห็นบ่น่ะ
ในลูกประเทศ
ว่าอย่าจุกมากง่าย
ปลาขะแยงนี่
เก่งกันค่ะ
เมาเลยได้ ว่าเช้ามาง่ายเลยดิ
นี่มันก้างไว้ทาแล้วเนาะ
มันแข็งหรอเนาะ
เปล่าบ่ได้ง่ายเลย
เย็นบ่ได้
กับมันเมิดแล้วตักใส่เลย
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ย่ำ <laughs> มื้อนี้
นี่ว่านี่คือตัวนี้
สูบปลา สูบสระสูบบ่อก็แล้วแหละครับ
ตัวนั้นนั่น ตัวติดอยู่นั่นเลย
กลับบ้านกันเด้อพี่น้อง
ปลาขยงปลาขยง
เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นำแน่ครับพี่น้อง
ขึ้นดอก
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ